ไหน stack 1,500ปื้มพี่บอกแล้วมันไม่ถึงเว้ย1,500แม่งชนะเกมก่อนแม่งแรงเกิน แรงปะปื้มรู้สึกว่ามันอันนี้กับอันที่แล้วเป็นไง
เวโก้เวโก้เวผมมาชอบอันที่แล้วเพราะ stack แม่งบ้าบอ
<laughs>
แต่คือมันแค่แบบ damage แม่งเหมือนจิ๋มมดอะ เชี่ยเวโก้ว่ะ
ใช่เหรอ <laughs> พี่ได้ไบอา
เห็นเด็กแข่งแล้วอยากออกหาสเตลเลย
เล่นแอลไม่ได้เล่นเกมเล่นอะไรเล่นเกมผีกับโรงงานได้ปะเกมผีกันเลยวะอุ้ยพี่ได้ไซออนวะ อุ้ยพี่ได้ไบอาตัววะมีไบอาปะ เฮ้ยส่งไบอารีโล ฮ่าฮ่า ผมอยากเล่นมานานแล้วไบอา5ตัวแล้ว มีขี่หน้า2ตัวด้วยว้าวโยเฮดแอนด์ผู้สุดสมัยพี่เจอ มีเนโกะมีเวโก้2ตัวได้มีเวโก้ตัวหนึ่งอุ้ยอีเหี้ยมันมีไบอาตัววะ <laughs> ไม่เล่นไบอาเกมนี้จะเล่นไบอาเกมไหนครับเพื่อนส่งให้เรา
แน่
พี่จะไบอาไปล้วงมัน มีเทมไบอาไหม The fuck กูไม่กล้าผสมไซออนเลย
仲間2026。
เสียงอย่างคุ้นแน่นอนว่าไข่กุมมิ่งเข้าช่อง Nakama แล้วนะใครที่มีปัญหาเรื่องเล็มขนน้องชายแน่นอนว่าไข่กุมมิ่งคือโนหนึ่งไม่คันไม่บาดใช้แล้วสบายแถมใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายอีกอย่างกันน้ำ 100% ด้วยนะครับหรือหากอยากสบายมากกว่านั้นอย่าลืมไข่ cleanser ที่ล้างน้องชายลดการสะสมของแบคทีเรียแถมผ่านการรับรองจากแพทย์ผิวหนังอีกด้วยนอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ทั้งไข่กุมมิ่งและไข่ cleanser มีโปรโมชั่นดีๆทุกเดือนนะสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description เลยระวังของปลอมก็ด้วยล่ะของแท้ผมปักหมุดไว้ให้แล้ว Level up item เรื่อยๆ flexible
อื้อหือพิทเมย์ อุ้ย emblem 3ชิ้นแบบสุ่ม
ไอเทมเรื่อยๆดีสุดเนาะถ้าจะเล่นไบอาหรือ flexible อะ เกมดวงกูหยิบอันกลางอ้าวเฮียกูได้ birthday สัส เกมดวงจริงไอ้เฮีย
มีไอโอเนียสักตัวปะ
มียาโซโอะ เอาไหม
เอามาเอา
เอาเนี่ยตังเหรอ ไม่ใช่วะ
เออ แต่ผมอยากแข็งแกร่ง
พี่ขึ้นเวล4ได้เชนอะไม่ขึ้นเวล4ไม่ได้นี่วะ เล่นนะเล่นเปล่าวะ หยิบ birthday มาแล้ววะไม่เล่นละไม่เล่นละปื้มไปอาขายไปเลย ไม่เล่นมันเอา birthday ไปละ ขายไปอานี้ไปผมใส่ไซออน2ชิ้นเพราะว่าผมจะปลดเรือบังมาเล่นนะชาโร่เซลในความคิดว่ามาเก่งไหมครับถ้าจะเก่งต้องเฟกหรือไปสุดต้องไปสุดครับเฟกขยะ เฟกมันเฟกคือเอาพูดแบบสาระแล้วกันแป๊บนึงนะสี่
มาบอดเพื่อนแม่งได้2
เฟกมันไม่เสถียรเท่าฟอร์สไปสุดอ่ะ
บาท
เข้าใจที่ผมสื่อใช่ไหม อะไรนะเพิ่มที่คุยกับพี่ปะ
เล่นเดินเวนดีปะ
<laughs> ไม่รู้กูขึ้นเวล <laughs> กูได้เวโก้ <laughs> แปลเทมมาปลดล็อกยอริก เชี่ยหรือเฟกวะ คืออีกภาพหนึ่งคือผมปลดยอลิกมาใช่ไหมแล้วลงยอลิกแทนเชนแล้วเราก็ได้เราจะกลายเป็นน็อกซัสชาโดใช่ไหมแล้วเราก็กด
บอส
Birthday ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเราก็เลเวล9ได้เทรด2ดาวฟรีเชี่ยแล้วเราก็เวล7ได้คาริต้า2ดาวฟรีแต่เราต้องได้คาริต้าก่อนนั่นคือปัญหา
ได้ธนูมาอีกหนึ่งชิ้นครับ
ไม่มีตังค์ขึ้นเวลอยากขึ้นเวลว่ะปื้ม
เอ
20 บาทอะ
การเล่นก็น่าจะดีนะ
แพงเกินอะพี่ส่งเชนให้ไม่ได้เชน2ดาวโมจัด <laughs> เกมมันต้องโมไว้ก่อนเลย
เออใครมันจะมีตัว3 บาท4 บาทในบอร์ดตอนเวล5วะยาว
ทำได้ไม่ได้ก็โมไว้ก่อนครับ
เออ
ที่นี่มีการเล่นเลยสัสนี่ไปเล่นปู่ใช่ไหมใช่เล่นปู่ลุย
พี่คิดนี่หยิบ emblem 3 ชิ้นประเทศเดียวที่มีคือซอน
<laughs> ซอนบุยเซอร์แวนคิวเชอร์เอ้ยอ๋อไม่ได้เพิ่มไม่มีไซออนใช่ไหม
ไม่มีครับ
พี่ชอบเลอบังอะเลอบังมันการันตีส่งง่ายมีไซออน1ตัวใส่เทม2ชิ้น Augment 2ผมต้องเป็น econ แรงๆทำไงดีครับเจอเอโซ35มันเวล6ก็ภาวนาให้เขาขึ้น9ไม่ได้แค่นั้นแหละ ภาวนวยหัวทำคาครับไอ้เพิ่มภาวาอะไร
อยากได้ล็อตจัดเลยนามะเอาเลยวะ
เพิ่มภาวาอะไร ภาวาอะไร
พาวาซากิ
สกินิกิยังไง
อยากได้ล็อตจังเลยวะไม่มีใครหยิบล็อตหรอก
รอบนี้ไม่เล่นเอโซใช่ไหม
ไม่เล่นครับ
ไอ้นี่4 บาทได้
ไปทางด้านของไอวันเนี้ยปั๊มไอเทม
พอมีคน level up คนหนึ่ง level up 2คนนี่หว่าไอ้เชี่ย level up แม่งเตรียมเล่นวอยแล้วว่า
จะไปจบที่เซนนา
เอฟเฟกต์มักมังไอ้เหี้ย level up เล่นวอย ผมอยาก tempo อะ ได้ทิคาน่า ขายไปเลย เอายาโอปะ2ดาวเลยเอาปะ ฮัลโหล
ได้เอา เก็บไม่ทันเก็บไม่ทัน
ทันดิสัตว์
แล้วก็หาปลดล็อกโยเนะป่ะ
แชทไม่ใครลองโอเลน่ารีโลคู่โซน่ายังไอโอเลน่านี่ทำให้ผมนึกถึงไอ้นั่นเลยอะเรนาต้า เซต13อะแต่ไม่หนักเท่าโอเลน่าไอเรนาต้าหนักกว่า
ไอ้นี่ใครนะมันมี4 บาทอยู่ในบอร์ด2ตัวฮัลโหล
ไอ
มีฟิโยน่ากับเอ้ยมีอ๋อมียูโนล่ากับบัมเนี่ยนะโกงจัด
ทอยเต่าไง
ดวงส้นตีน
หุบปากได้เฮียมี4 บาทตอนเวล5อีสัตว์
ใครผมไม่หก
มึงมีตั้งแต่เวล 5ก็กูไปดูบอร์ดมึงไงอีสัตว์
เห็นได้ไง ขี้หมู
นี่กูเวล6เนี่ย3 บาทกูโผล่มาตัวเดียวเลียวหน้าเนี่ย
ผมก็เพิ่งโผล่มาตัวเดียวเหมือนกัน
เลียวหน่วยหัวทำค่าเนี่ยมีไซออนไหมเนี่ยปลดไอ้นี่ให้หน่อยดิไม่มีเหรอ
ไม่มี
ถ้าเว็บมอนมีปลดให้ด้วยนะ
กูมีแต่ตัว 3 บาทกัน ไม่มีไอเทม
ที่จีนไงอีสัตว์เว็บมอนมือแค่ถอด2ชิ้นไปให้ไซออนแค่นั้น
ไม่
มีคนจองบอยแล้ว1ขาเพราะหยิบ level up มากระทืบมันเร็ววิธีเล่นเซตนี้ผมว่ามันประหลาดเลยนะ แบบได้ level up เล่นบอย เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า มีโอกาสสูงขึ้น10ได้อะไรประมาณนี้ผิดไหมก็ไม่ได้ผิดหรอกมันก็ถูกแล้วแหละแค่เหมือนแต่ละ augment กลายเป็นว่าแต่ละ augment ที่พวกคุณมองเข้าไปอะภาพมันเปลี่ยนไปเว้ยแบบเห็น level up ปุ๊บในหัวจะเห็นวอยอะไรประมาณนี้หยิบ3 trait ปุ๊บในหัวจะเห็นไลท์อะไรเงี้ยพี่มีระบัง2ตัวแล้วเนี่ย
ไม่มี
เอ้ยไม่มีไซออนเลยให้กูส่งไซออนไปปลดปะหยอกเลยมึงดูหนึ่งดูที่นี่เวล5มีสเวน
ไซอ่อนเลยนะ
นี่ passive พวกนี้ผมแม่งทำไม่ได้วะเกินไปวะ
เชี่ยแม่งดวงดีชิบหาย
มึงเงียบคนนึงเลยมึงเงียบๆเลยมึงเงียบๆเลยแต่
อะไรอ่ะ
มึงมีการเล่น
มันมาตัวเดียวเอง
เขาก็มาตัวเดียวกันทั้งนั้นกูยังไม่มาสักตัวเลยสิบ่ะ
มันฟุกได้แหมผมก็ไม่ได้ทุกเกมปะ
ใครจะไปได้ทุกเกมอ่ะ
อูนี่ไง
เดี๋ยวนะผมต้องใส่อะไรเนี่ยบัตเตอร์เหรอโอ้ยเทมห่วยแตกมากเลยอ่ะ มีอะไรสลับกับไอ้ปื้มบ้างวะไอ้ปื้มใช้เบลปะ <laughs> ไม่มึงแลกอะไรมาดูกูก่อนแลกกับได้แค่ผ้าคลุมกับ
เอาผ้าคลุมก็ได้อะไรก็ได้แล้วแต่
ผ้า
เฮ้ยไม่ให้ผมตัดสินใจหน่อยเหรอ
เอ้าก็มึงพูดเองว่ามึงเอาอะไรก็ได้แล้วบังคันหนึ่งกำลังจะ2 ดาวมีไซออนอย่าง
โอ้ย เนี่ย แล้ว <laughs> กูยังไม่มีใส่กูมีแต่ตัว3 บาท
ก็ยาโอเก็บไปทำอะไรอ๋อไปปลดเคนเนนก็เลยเอายาโอออก
ตัวปลดโยนี้
<laughs> เฟกเหรอเฟกเหรอยาโอ3ดาวธรรมชาติเล่นโยนี้ขายยาโอออกชีเฟกเกินว่ะ
ใช่ เนี่ยได้ดูด้วยเห็นปะเนี่ยก็ได้โอเคละเต็มตัวละ
<laughs> ไม่ต้องพูด เหี้ยปืนเนี่ยไม่ต้องพูดกูบอกเลยมีนี่พี่ปะน็อกซัดพี่อะ
เดี๋ยวดวงดีเดี๋ยวหาให้นะ
<laughs> Recombobulator ไม่เห็นคุ้มเลยไอ้เหี้ยถ้าเลอบัง2ดาวเนี่ยกูซัดเลยรีคอมอะมึงส่งรูปให้กูดิ <laughs> เอ้ยผมคุ้มไหมไม่คุ้มเนาะ Recombobulator ตรงเนี้ยไม่แรงอะ1 บาทรัวๆมีอะไรเลยตังก็มีแค่เนี้ยอันนี้ก็ครับ item เพิ่มโอ้ ขึ้น7โอ้ <laughs> ไอ้เหี้ยกูเก่งนี่ว่ะ <laughs> ขึ้น7กูได้เกวนเลยสัตว์มีป้าด้วยเนี่ย ป้าลงแทนใครป้าไม่มีรูให้ลง อ่ะอันนี้เก่งยังคนดู tempo เข้มๆนะอันเนี้ย <laughs> เอาขึ้น7เหลือ10 บาทพี่มีการเล่นตัวหนึ่งอะเอาปะส่งปะให้ส่งปะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเผลอเดี๋ยวไปได้
ชัวร์นะชัวร์นะ
ไอ้ไซรัสมาไม่เอาไม่เอา
คนดูมันหาเลยวะ <laughs> ปลดเกวนปุ๊บขึ้น7ได้เกวนเฉย เพิ่งปลดเองนะพี่เมื่อกี้ เราเพิ่งคุยกันว่าอะไรนะ Shadow Flex หรือ Force อะไรโหดกว่ากันอันนี้ผมว่าเฟกโหดละเพราะว่า7มันได้เกวนอันนี้โหดละถ้าเฟกอะ 1% ออนดิขอร้องเถอะ ไม่ได้มีไซออนตัวหนึ่งวะ ตอนกูดาวเดียวตั้งนานแล้วไม่ขยับไปไหนเลย
มีแต่ไอ้ดาเวนนะเอาปะ
มันไม่มีรูให้ลงเป็น5เพราะพี่ต้องลง Shadow ไปเฟกขายไปก็ได้
งั้นไม่เอาขายทิ้ง หรือว่าจะเอาเวโก
มีโก้2ดาวเลยไอ้สัสมีเกวนปะ
งั้นเดี๋ยวหาออนให้ละฮะ มึง
เอา7แล้วเหรอเยี่ยม tempo กันตึงๆไอ้ปื้มมันเดี๋ยวนะ มันหยิบคุม item มา3เทศอะ แล้วมันทำซอน2อัน ยังโดนซอน7แน่ยูล่าซอน7อ๋อเขาเล่นจิงรีโลครับจิงเขา5ตัวละตอนนี้บอร์ดผมถ้าเลอบังฟีโลผมโหดมากเลย ฟีโลบังหน่อยฟีโลบังหน่อย เอาจริงๆคาริต้าก็ใส่ของบังได้นะเนี่ยไม่ได้ตลกนะเนี่ย คีผิดสีผมไม่สนนะผมว่าอันนี้แรงเลยแล้วคาริต้ามาผมจะเล่นชาโดไม่เฟกก็ต่อเมื่อขึ้น8แล้วได้คาริต้าแต่เงื่อนไขคือผมต้องปลดคาริสต้าก่อนเบลของแท้งหน่อยครับ เฮ้ยไอ้เหี้ยกูวิ่งช้ากว่าเขาเหรอ
เอ้ยทำไมมันนามาถึงก่อนไม่ใช่เหรอวะ
นั่นน่ะดิ ไอ้เชี่ยดาบมันยาวไอ้ซ่าตัวละครจีบีอ่ะ
แสดงว่านามาวิ่งวิ่งวิ่งแบบไอ้นี่หล่นลงไปอุ้ยเลเซอร์ดุบสองชิ้นกับคอมโพเนนต์เอ็นวิว
component
ไม่
ไอ้ขี้โกงไอ้ควาย ใส่เจาะเวทแม่งเลยแล้วกัน
I let my hands do
เหี้ย pay to win คนดู hitbox ผมชนก่อนจะชัดเกม แม่ส่งเรือบังให้เดียว บอกกูจะส่งให้ได้ไงวะ <laughs> ตอนไปช่วยชาโดได้วิญญาณด้วยไหม patch ล่าสุดไม่ได้แล้วครับเขา nerf มาแล้ว hitbox ใหญ่กว่าครับเฮีย pay to win ตอนช่วง patch 16.1 แรกๆอะชาโดใน Double Up ไปช่วยเพื่อนอะชาโดได้วิญญาณแล้วมันได้เร็วเกินเขาก็เลย nerf ไม่ได้แล้วไปช่วยเพื่อนตอนนี้เหลืออะไรวะที่เป็น stack แล้วได้ก็ พวกไอโอเนียได้ตังเอโซมาช่วยเพื่อนอย่างเงี้ยได้
เอาใจเอ็นเบลไหมผมมีนะเพราะผมเพิ่งได้มาจากกล่องเมื่อกี้เลย
ไม่ทันแล้วกูผสม
อ๋อ
Ionic Spark ไปแล้ว
ได้อะไรเดี๋ยวผมรอส่งให้รอถ้าต้องการ item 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 item
4 บาท 4 บาท2ตัวกับ item
item item
4 บาท2ตัวเลยนะเว้ย
โอ้ยดวงกูไม่ดีขนาดนั้นหรอก ผมขอผสม item รอก่อนแล้วกันเจอกันนะ
ไซออนมายัง
เดี๋ยวค่อยไม่มีเลยมีแต่ตัว3 บาท เวล7แล้ว
เฮ้ยเจ็ดไซออนก็โผล่ได้มันแปลกอะไรอ่ะอันนี้อาจจะต้องเตรียมซื้อลีซันด้าดักนะปื้มที่มันได้4 บาทเรื่อยๆอาจจะปื้มมีแล้วตัวหนึ่งนี่หว่าโฮยาวๆเลยไอ้ที่นี่เวล7บาม2ตัว
อ๋อผม
อ๋อมันทอยเต่าได้ต้นเกมแล้วก็ได้มาตัวหนึ่งไม่แป๊บหนึ่งมึงมีบาม2มันมียูนาร่า2ไอ้เหี้ยแปลกๆละ คือตอนแรกที่ปื้มบ่นนะคือมันทอยเต่าได้บามกับยูนาร่าแต่คือกลับไปดูอีกทีมีทั้งบามทั้งก็คือแพ้แล้วอะ Spoil of War แต่ก่อนได้ไม่รู้ว่าเซตนี้ได้เหมือนกันไหม Spoil of War ได้ไหมปื้มตอนมาช่วยปื้มพิมพ์ปื้มช่วยเพียง
ได้
อ๋อก็ได้เหมือนเดิม
เมื่อกี้ได้เงินเพียบเลยได้มา2 บาทตอนต้นเกมโอ้โหโคตรหวานเจี๊ยบเลย
เขายื่นดาบไปแย่งพี่ครับ
แต่ประเด็นคือคุณ
หวานจวยหัวทำเคียบอ่ะ มาช่วยละจินในปื้มก็คือเทไปยูนาร่าแล้วนี่หว่าไอ้ที่นี่ยูนาร่า2ตัวแล้วอ่ะเฮ้ยผมปลดล็อกคาริต้าแล้ววะ เอาไง
ฮาริตันเป็นโยเดนเหรอ
ไม่ใช่ ผมพูดแค่เนี้ยถ้าผมขึ้น8แล้วผมได้คาริต้าผมไปต่อ แต่ไม่มันควรสแลม 4-1 หรือปะรอ augment ครับรอ augment คุ้มสุดเผื่อเป็น augment XP Prismatic อะเพราะถ้าขึ้นไปเลยแล้วเดี๋ยวการเงินมันแยกกันดวงเราจะโม้ไหมนะ ดวงเรามันจะโม้ไหมนะ การเบสมันได้จริงเหรอพี่มันมีโอกาสได้ไง มึงไม่เห็นเกวนเหรอไอสัตว์ เข้าใจคำว่าโอกาสได้ไหมครับมันก็ไม่ใช่ 100% อยู่แล้วจ้าแต่ fucking ดวงอะดออัวงอด้วงครับไม่เอกดวงไม่โทดวงอะไรปื้ม เดี๋ยวนะผม ใครต้าแรงกว่า ไม่ใครต้าแรงกว่าอยู่แล้วเราชาโด4แล้วก็ มีแวนคิวเชอร์ด้วยหมายถึงพี่อาจจะได้จริงๆหรอก็ไม่รู้ถ้าได้ก็ดีไง อยู่ล่ามัน2ตัวสู้ไม่ได้ปื้ม หน้า2บัม2หน้า
ขาดยาสูบแค่ตัวเดียวนะมากูมีทุบสองอัน
ทำเพื่อเฮียอะไรนะปื้ม
เอ้าอย่าอยู่นี่
ตั้งใจเล่นดีสัส
อยู่นี่ไม่เก่งหรอ
มึงมีของยาโซเหรอ
ไอเทม นี่เดี๋ยวก็หาได้ไม่เป็นไรหรอก
ไตรฟิกยืนห่างสแตท บอลฟอร์ลวย ไอเทมสียั่งยืน ปึ๊กปักปึ๊กปักปึ๊กปักเวล8แบมไอเฮียเซราฟีนไอสัตว์ เซราฟีนแบบจะเอ๋ตัวเองแต่เซราฟีนก็ข้อดีคือเอามาคู่กับ เกวนนะครับก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะถ้าถามผม แป๊บหนึ่งนะเซราฟีนเหรอ ถ้าผมจะเฟกผมมีเจาะเวทอยู่แล้วโหยเทพเฮียอะไรวะเนี่ยที่เหลือเนี่ยไอสัตว์คือถ้าจะเล่นเซราฟีนมันโชจินอาร์คแองเหรอ ตัดฮิวมียังตัดฮิวมีแล้วอันนี้มีแล้ว ใส่อะไรวะ เป็นเบดบูบัฟแล้วกัน ส่งคาริต้าให้หน่อยดิ อีก2ตัว2ดาวเลยตรงคอนเทสแอลเนียสู้มันเหรอเพิ่มโอ้โหไอ้เหี้ยมึงดูเทมแสงยูโรล่าเมื่อกี้ดิ สัตว์
เห็นละ กูช็อกอยู่
ไอ้เหี้ย What the fuck What the fuck bro Dress ผมมีกี่รอบครับอีกเยอะเลยถ้าขึ้น9เลยเราจะได้5บาท2ใช่ไหม ผมว่าผมเล่นบอร์ดไอเนี้ยแชร์ได้แต่ผมอยากรอลุ้นมีลิงอะตัวนึงเอาไหม
เอา
เมื่อกี้คุยกับตัวเอง ผมเล่นได้บอร์ดเนี้ย แค่รอปลดเทรชก่อน แล้วค่อยไปโล9ระหว่างเรามี Augment Viego 3ดาวกับเทส2ดาวเรามีของ fighter เซตเดียวให้ใครมากกว่า ก็เวโก้อยู่ดีปะ เพราะว่าคุณเป็น Augment เวโก้แบบอะ ผมคิดว่าเวโก้อยู่ดีนะเทรดให้เป็นของเละๆแบบปิ้งหาคาริต้าให้หน่อยคนดูบอก ลุงกวนตีนมึงอะปื้มสัตว์
โอ้โห แป๊บนึงนะ
แป๊บนึงคือหาคาริต้าเหรอ ไอ้ปื้มมีหมัดป่าวะ
เอออ้าว
ปื้มไม่มีหมัด
ไม่มีเลย
ผมหยิบกระทะไปทำแวนคิวเพิ่มได้นั่นนะ
อยากได้ดาบจัดเลย
ดาบอยู่ไหนวะ อ๋อ
เดี๋ยวผมหยิบเอง
พี่หยิบกระทะไปทำแวนคิวเพิ่ม บอร์ดนี้ไม่ต้องมีแท้งอยู่แล้ว ฟีดไม่เอาแล้วน้องโหล อีกเท่าไหร่ครับวิญญาณใกล้ละกาลากาลาปิ้ง ข้าวมันไก่ควรกินกับน้ำจิ้มอะไร ตอบปื้มตอบมาดิ เขาถามมาตอบให้เขาหน่อย
น้ำจิ้มไก่
<laughs> นี่ไงขึ้น9ปุ๊บปลดเทรดแล้ว5 บาท2ดาวได้เทรดพอดีมีภาพจัดไม่ครับมันต้องปลดเทรชก่อนแล้วค่อยขึ้น9สีสัตว์ <laughs> ถ้าไปเล่นเอาหวังเบิร์ดเดย์เทรชอะซอสมะเขือเทศครับ <laughs> ไอ้เพิ่มคนดูให้กินกับซอสมะเขือเทศ ไอ้นี่เวล9มาละไคซาเฟกมีล่าปื้มไปแล้ว1ไอ้นี่อยู่นาร่ายังไม่2อีกเหรออ๋อคนละคนนี่ว่ะเฮ้ยอยู่นาร่า3คนนั่นน่ะปื้มแล้วรวมปื้มด้วย
กูชนหมดอ่ะ
เหี้ย contest กันเละเทะเลยสัสอู้ฟีโดสติ๊ก
กูตัดเลย
ฟีโดสติ๊ก ผมไปแวนคิวเยอะๆได้ใช่ไหม ฟีโดสติ๊ก ปลดยังอะเตรสอะ
พี่นามาใช้ป้าปะ
151 ใช้
โอเคเดี๋ยวล็อกไว้ให้
เอ้ยถ้าถึงกับล็อกเหรอถึงกับล็อกไม่ต้องถึงกับล็อกไม่ต้อง ป้ามัน
อ๋อ ไม่ใช่ล็อกส่งไปแล้ว
ฮะ
ผมส่งไปแล้วไม่ได้ล็อกแต่ผมส่งไปแล้วผมได้เงินมาแล้วผมก็ส่งเลย
อ้าวเหรอ อ๋อ โอเค เพราะป้าไม่มีของอยู่แล้วของจะไปอยู่พวก ตัวหน้าทั้งหมด ได้ยังได้เทรดยังได้เทรดยังได้แล้วว่ะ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  เรามาเอาหวังกันดีกว่าทุกคนในขณะที่ปื้ม contest อยู่นาล่ากัน 3-4 บ้าน
ไม่สนเราต้องชนดิเราต้องตัดไม่ให้มันได้ดีไง
ขึ้นตอนนี้เลยหรือซื้อเทสผมว่าขึ้นไปก่อนเพราะว่าเรายังไม่ดึงเทสออกจากพูตัวอะไรครับ ไอ้เหี้ยไข่ไม่ได้สัตว์ เฮียนี่ไข่วะเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาเวโก้ออกใช่ไหม
มันคือตัวอะไร
<laughs> ลุงคือใครลุง โอ้ยไม่มีหมัดเลยว่ะ ไม่หมัดกระทะผมทำอะไรได้บ้างอะมันทำได้แค่แวนคิวถ้าเกิดจะทำอะอินวอเกอร์เหรออินวอเกอร์ได้นี่หว่าอินวอเกอร์ก็ได้ อินวอเกอร์นี้ ป้าสองไหลไปเมลได้ ทีนี้ damage อยู่ที่ลุงเนี่ยนะไม่ผมต้อง roll คาริสต้า2ดาว only อ่ะตีทิ้งไม่ทัน ตีธนูทิ้งอันหนึ่งนะ ได้ Void Staff โอ้ยกูเจาะจนไม่รู้จะเจาะยังไงและไอ้สัตว์ fuck กูเจาะจนไม่รู้จะเจาะยังไงแล้วบอร์ดกูอะ นี่เจาะจนพุนหมดแล้ว พี่แรงชิบหายแล้วว่ะปืมบอร์ดกูมีแต่ damage อะ
ใช่
Shadow 4 Van Q 3 โคตรแรงเลยสัตว์ ฟีโด
12ทองกับ Component Anvil
อะไรนะครับ
Component Anvil กับ12ทอง
component มันคือชิ้นเล็กใช่ไหมต้องเอาตังค์ทั้งนั้นอะ
ใช่ใช่
เพราะว่าพี่ไม่มีชิ้นส่วนเล็กแล้ว ฮ่าฮ่า โอเคผมว่าบอร์ดนี้แซบๆอยู่เอาย้าย Void Staff มานี่ ผมว่าบอร์ดนี้แซบแซบอยู่ขึ้น 10ได้ไหมผมว่าขึ้นได้นะ
ต้องเล่นไม่งั้นมันทำยูนาร่า3บัม3
อะไรนะ
ผมต้อง contest สู้ไม่งั้นมันทำยูนาร่า3บัม3กัน
ไม่แต่มึงมียูนาร่าอยู่แล้วนี่ อ๋อมีบัมแล้วด้วย
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใส่ป้าอ๋อ item ป้าเพื่อเอาเมลเหรอ เอาเมลมาทำอะไรอะ เมลแทนไอ้นี่ได้ใช่ไหมแทนซิลเลียนอะแทนซิลเลียนก็ไม่มี Invoker ไงเพราะเมลมันเป็น disrupt อะ ไม่เอา ไม่จำเป็นอะ แค่เปิดแวนคิวให้คุณดูคาริต้าผมแล้วกัน ออริซานหมด pool แล้วไอ้นั่นมัน6ตัวแล้วปื้มมี2ดีมากปื้ม ไคต้ากูแรงสัตว์ <laughs> แม้ว่าคีจะดื้อสีอะ5 บาท2ตัวกับไอเทมสมบูรณ์
ไอเทมสมบูรณ์
เชี่ยปื้มมันเฟกจริงว่ะมันเล่นโยยาโอ3ดาวแล้วไอเทมไปอยู่โยเนวะ มียูนาร่าตัวหนึ่งเอาไหม
เอา เฮ้ยว่างๆปลดโยนให้หน่อยดิ
<laughs> พา
เหมือนที่บอกให้กูส่งคาริต้า
แทนเซราฟีนใช่แทนเซราฟีนได้ถ้าแทนเซราฟีนเหรอก็ต้องเป็นอย่างนี้ป่ะ เอาอินโวกไปนี่ แทนเซราฟีนได้ปลดเมลมาก่อนครับผมจะขึ้น10ผมจะขึ้น10ไอเฮียว่างๆว่างๆปลดเซตโตนี่กูยังไม่เท่าไหร่นะไอเฮียว่างๆปลดโยเน่ให้กูหน่อย เอ้ยมันเดินตามซินน่ะ
ก็ช่วยเหลือกันหน่อย
ผมลืม position น่ะ เลิกเดินตามซินที ป้าผมตายป้าตายป้าตายได้เมลแล้ว เฮ้ยเดินตามซินน่ะ ส่งยาโอ3มาครับเดี๋ยวส่งมาให้ไม่ได้ส่งตัวละคร2 ดาว 3 ดาวให้ไม่ได้ แต่จังหวะเลือดเราสบายนะปื้มพี่พูดแค่นั้นแหละ
ทางขาเล่นก็สบาย
พี่พูด
อย่าโซ
ไม่เมื่อกี้ทำอะไรเล่นนะ
ทางขาเล่นก็รู้สึกก็สบายแล้วไม่ต้องทำอะไรเยอะ
ทางขาเล่นเฉยสัส เทรชเป็น damage อะไรวะคนดูเทรช damage เวทมีดูดเลือดเทรชไหมมันไม่มีดูดเลือดเทรชเลยวะ เจาะเกาะก็ไปแล้ว IE แล้วกันโอเคเดี๋ยวผมถอด จูกเลตไปให้เทรสเอา IE มาให้คาริต้าใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวเอาของเซราฟีนไปให้เทรสอีกที เป็น IE โชจินสไต นี้ แล้วก็เอมบาซ่าต้องเก็บใช่ไหม
The arcane is at my fingertips.
เมื่อใคร2ดาวรับไอเทมชิ้นนี้ไปเหรอ ไม่ผมว่ายัดเทรชนี่แหละ อ่ะอีก60 บาทขึ้นเวลได้ละ รอบหน้าต้องการตัวอะไรวะออนดีสุดครับ เวล10ผมอะ เติมแค่วาเดนให้เทรชมันถึกขึ้นหรือไม่ก็เทรช2ดาวก็ได้ขี้เกียจโลวะ ผมไม่เกือบชนะไอสัตว์ มึงมีเวลอัพแต่ทำไมมึงโชกา3ดาววะอยู่ล่า2ยังปื้ม <laughs> 2ตัว เชียโยเนแบกว่ะปื้มแม่งโคตรเฟกเลยว่ะอันนี้พูดจริงไม่ได้ประชด60 บาทใช่ไหมครับ60 บาทขึ้นไม่ได้อ่ะ
เอ้ยใครประชดกูวะ
อะไรนะ
ใครประชดผมวะ
ไม่ได้ประชดก็บอกว่ามึงเฟกหรือว่าขายลุงวะไอ้เหี้ย ลุงนาฬิกา เดี๋ยวขึ้น61เพราะตอนนี้ลุงนาฬิกา XP มาให้มาแล้ว8เอาจริงก็ขึ้นได้เลยนะว่ะเดี๋ยวขึ้น61ก็ได้61จะได้มีตังโลหน่อยหนึ่งอันนี้ผมไม่มีตังโลเลยปื้มดูบอร์ดพี่ดิพี่มี Void Staff กับ Ionic Spark คืออะไร
ก็ช่วยกันปลดไง
<laughs>
ช่วยกันลดเกาะ ตานเวท
จอกก่อก็ไม่มี มันแรงเดียวว่ะคาริต้าบิลนี้ โอ้ได้น้องพี่กำลังขึ้นเวลไอ้นี่ยูนาร่า6ตัวไม่ได้เช็คเฮียอย่างนั้นไว้ปื้มเล่นยูนาร่าเชียไอ้ปื้มเล่นเฟกว่ะ ไอโอเนียเล่นยูนาร่ากันเหรอเจอน้องปิ้งเล่นโยเนะโคตรตึงอ่ะ ไอ้เหี้ยมันโคตรตึงอ่ะคนดูไอเทมยาโอไม่มีด้วย
จะโอดตัวไหนวะ อ๋อ
<laughs> นี่ไงสัตว์ ยังตึงจัดอ่ะตัวหัวทำคึงเลยอ่ะหรือไม่ดีสุดก็เมล2ดาวก็ได้ครับเมลหรือเทรดอะดีสุดเมลเทรดออนยี่ที่เหลือแทบไม่ได้เล่นเลยเนี่ยเมลเทรชออนแล้วผมต้องเอาลุงซิเลียนออกแต่ลุงซิเลียนออกก็ไม่มีอินวอเกอร์อีก เมลเทรชออนบึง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  ตัวอะไร ได้ไก่ ไอ้เหี้ยเอาตัวละครมาเพิ่มความยากให้กูเล่นเกม
Witness the strength of Noxus.
สุดยอดจริงๆเลยว่ะเกม
Witness the strength of Noxus.
I'm no longer bound by her standards.
You dare oppose Noxus. Those souls
สุดยอดจริงๆเลยว่ะ ขายไปเลยนะครับไม่ได้ใช้อะไก่อะ ลงสเวนได้ น็อกซัดคุ้มกว่า เพชร2ดาวแล้วน้องสู้กูไม่ได้แล้ว เหี้ยแรงสัตว์บูบัฟด้วยกูอะ ชนะแล้ววู้ ชิปื้มแม่งเฟกจัดเลยว่าปื้มพี่ภูมิใจในตัวปื้มว่ะ พูดอีกครั้งว่าไม่ได้ประชด
มีเอทอกด้วย
ชาคนดูว่าปิ้งโคตรเฟกอะ
เล่นกันนักใช่ไหมสัตว์ตบแม่ง
<laughs> ดูดิคนเล่นยูนาร่าไปไหนตายห่ากันหมดปะยูนาล่างสุด เนี่ยยูนาร่าไม่ได้คะแนนไม่ได้แต้มสักคนเพราะว่า contest กันเละเทะซึ่งไอ้ปื้มก็เป็นหนึ่งในคนที่ contest แต่มันมียาโซโอ 3
ยาสุโอะ3
ใช่มันก็เลยเล่นโยเนแทนเชี่ย โคตรเอาปวยหัวทำคิงอ่ะ
อย่ามาท้าทายผม
ส่วนไอลิซันด้าไม่ทำเฮียอะไรนอกจากทำลิซันด้า3ไอ้ปื้ม
ทีหลัง
contest ไป2ตัวส่วนบาร์มีที่ปื้ม1มีที่ผม1บาร์ผมเลยไม่2อยู่แล้วก็คือพวกหน้าโง่ไม่ดูบ่อยคนอื่นนั่งทำแต่3ดาวแต่ภาษาไอสัตว์
โดนกู
จบเกมบาร์ยังไม่2บาร์จะ2ได้ยังไงอะครับถ้าน้องใช้สมองคนนี้จะทำบาร์3บาร์อยู่ที่ปื้ม1บาร์อยู่ที่ผม1บาร์ผมจะ2ได้ด้วยเหรอครับว้าว
สองได้นะถ้าผมส่งให้ก็คือ2ตัว
ว้าว คนนี้ซื้อจะทำ3จะทำบาร์จะทำรีซันด้า3ผมมีแค่1ตัว ว้าว
เราจะทำปาล์ม2ดาวไปทำไมในเมื่อมียาสุโอะ3ดาว
เราจะทำบาร์ม2ดาวไปทำไมแล้วเมื่อผมมีเทส2ดาวอันนี้ไม่คิดเหรอครับ ไม่คิดอีก
แล้วก็มีออน3ดาวด้วยประเด็นนะ
ไอ้เหี้ยกูมีเทส2ดาว damage ล้นๆเบิ่มๆต้องมานั่งทำบาร์ม2ดาวอีก ไม่มีแทงพี่ไม่มีแทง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  ไอ้อย่างมาแก้ดีสุดย้ายของบาร์มาที่สเวนนะดีสุดต่อให้สเวนไม่มีจังก็ช่างแม่งเซตนี้มีเอทอกด้วยเหรอครับยังมีโยเนด้วยเหรอโอ้โหเอทอกเก่งไหมคนดูถามปื้มมันยังไม่2ดาวเลยที่เอทอกดาวเดียวอยู่เลย
กูเพิ่งมาตาสุดท้ายอ่ะ
โยเนเก่งปะ damage อันดับ 1ตลอดเลยปะถ้างั้นนะ
เก่งไม่เก่งไม่รู้ครับแต่ว่า เก่งอยู่หนึ่งตลอดเพราะยูนาร่า1ดาว แต่มันโกงมันคู่กับคินเด็ดอ่ะมันโกงอยู่นะ ตัวมันอ่ะ คือมันทำแบบ
เอาบอร์ดปื้มไม่มีจอก่ออย่างนี้โอ้โห
ทั้งแนวเลย
ลงกลุ่มไม่ได้นะ
เจ้าเกาะคือที่อะไร เจ้าเกาะคืออะไร
อย่างนี้นักพากแล้วนะนักพากกันนะเอ้ยมันนิดนึงนะผมว่ามันนิดนึงนะไม่มีจออ่ะโหแบบเล่นโยเนยูนาร่าไม่มีจอก่อมีจอเวท
มึงจะเจาะเกาะทำไม
โอ้ผมว่านิดนึงนะอันนี้
damage pure ๆกูแรงกว่าเกาะและหายจะจอเกาะไปทำกล้วยเนาะกูมีเจาะเวทอ่ะไม่พูดอ่ะ
แซวนะแซวนะแซวนักพากย์นิดนึงนะ
มีเจาะเวทเลยนะ
เขาพากย์ดีแล้วเขาพากย์ดีแล้วคนดูเดี๋ยวผมขอแซวนิดนึงสนุกดีเมื่อวานนั่งดูแข่ง
นักพากย์ใคร โอเว่นไง
นิดนึงนะอันนี้ผมนิดนึงนะ
โอเว่นไงนักพากย์ไง
ไม่ใช่แซวนักพากย์ไงเขาพากย์ดีแล้วก็แซวนิดหน่อยขำๆ damage 1ตลอดเพราะอยู่แล้วหน้า1ดาวเฮ้ยผมชอบคำพูดเฮียโก้เมื่อวานนะมันดูจริงใจดีนะไอ้เฮียทีกูพูดไอ้ตัดดราม่าใส่กูควายเฮียสองมาตรฐานเย็ดแม่ เท้าทองเฮียโก้เขาพูดจะชัดเลยนะครับพูดว่าเกมนี้มันก็ใช้ดวงนั่นแหละแต่ผมก็เถียงขาดใจเขาพูดนะอันนี้คือคำพูดเขาเลยผมเถียงขาดใจถ้าคุณบอกว่าเกมนี้ใช้ดวง 100% และผมก็เถียงขาดใจเช่นเดียวกันถ้าคุณบอกว่าเกมนี้ใช้ฝีมือ 100% เนี่ย ไอ้ห่า เขาก็พูดตรงๆ
มันก็ มัน
คือเกมนี้มันเป็นเกมที่เอาข้อมูลมาชนกันน่ะใครมีข้อมูลเยอะกว่าชนะเลยไหมอาจจะยัง
อาจจะยัง
พกดวงไปด้วยนิดนึง <laughs> อืม
คุณจะบอกว่าเกมนี้ไม่ใช้ดวงผมก็เถียงขาดใจแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าเกมนี้วัดดวงอย่างเดียวผมก็เถียงขาดใจเหมือนกัน
ใช่แต่ว่า มันมีนะจังหวะที่คุณดวงดีแต่คุณไม่รู้เพราะข้อมูลคุณไม่พออะไรแบบนั้นเพราะงั้นก็ข้อมูลครับอยากเล่นเกมนี้เก่งเติมข้อมูลเยอะๆครับ
ใช่ แล้วดวงก็ไปวัดกันเกมต่อเกม
ใช่ครับ
ที่กูพูดตรงๆกูโดน
ไม่ใช่ผมปกติ เออ ไม่ผมสงสัยคือ
ไอ้เหี้ย
มึงคิดกันไม่ได้เหรอ
กูพูดตรงๆกูโดน
ไม่
ไอ้สัส
ผม
ร้องงอแงร้องกันละงมบอกนามะนามะพูดกินนี่ใจดวง หมิ่น pro player นะครับไม่ให้ค่า pro player บอกว่ากินนี่ใช้ดวงเอ้าก็มันใช้ดวงไอ้เหี้ย กูพูดผิดตรงไหน
คือมันใช้ทั้งสองอย่างด้วย
ใช่
คือมันใช้ทั้งสองอ้าวใครออกไปอ่ะ
ไม่ <laughs> ได้ออกกดรับรางวัล
คือมันใช้ทั้งสองอย่างนะ
ไอ้สัสนามะตัวโดนครับ
คือไม่ว่ามันจะทำอะไรก็แล้วแต่อะมันเกี่ยวกับถ้ามันมีอะไรมาคู่กันอะกดบัตรคอนเสิร์ตมึงก็ต้องใช้ทั้งดวงทั้งความสามารถมึงหรือมึงจะเถียง
ไอ้สัส ดวงมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งของเกมส้นตีนนี่อยู่แล้ว
เออมันคือการถ้ามีคำว่าสุ่มตัวละครอะมึงก็ต้องดวงความสามารถก็คือเวลามึงได้อะไรมามึงก็ค่อยปรับเปลี่ยนไปอย่างโยเนะสองดาวเนี่ย เข้าใจปะ คือพวกมึงหน้าตาไม่ดีอะกูเล่นได้อะกูหน้าตาดีไงกูเล่นได้ไง
ผมสอนเล่นโยเนะหน่อยดีเมื่อกี้ word อะไรวะ
เว้ย
ไอ้ stack วะ
ไอ้นี่ยิงลายยิงเก่ง
stack โยเนะก็ได้เก่ง
คือพอเป็น spoil ball ผมจะแนะนำว่าถ้าไอโอเนียเป็นไอ เส้นทางเนี้ย ถ้ามี spoil wall หยิบ spoil wall เก่งจริงอันนี้ขายความลับ
เชีย เพ่งวะ
เออจาก plat หนึ่งเหลือ plat สี่อะความลับ
ความลับเชี่ยลงไปถึงสามารถแท้ไม่มีคำปลอบใจครับอีคุยเลยพอกูด่าหน่อยก็ไปลงกลุ่มไอ้เหี้ยด่ามึงจะด่ามึงจะชกมึงก็อยู่ในนี้สิไอ้เหี้ยเล่นพวกไอ้ควายกูเคยเล่นพวกกับพวกมึงไหม
ไม่ แต่คนที่อยู่ในนี้เขาไม่เอาไปลงกลุ่มนะเขาแคปแล้วเขาไปเป็นมีม
ไม่ เพราะเขาเอาไปลงไปแล้ว
ไม่ใช่เขาด่าไปแล้วอ้าว
กูเคยเล่นพวกเหมือนพวกมึงไหมไอ้สัตว์สู้เหี้ยแม่
ไม่คนที่ส่ง เออ
ดื้อนะพวกมึงอ่ะดื้อนะ ไอ้พวกดื้อไอ้พวกดื้อ10 นาทีดื้อ10 นาทีหมายถึงว่าดู10 นาทีแล้วไป ลงกลุ่มนะครับผมเรียกว่าพวกดื้อ10 นาที
あなたが冷たくなってゆく。伸ばした手のひらが空を切る。元。